กราบสวัสดีคนนะวันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่อยากหาคลิปลงนะ แค่อยากหาคลิปลงเฉยๆนะไม่ค่อยไม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็คลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มาเดินเล่นทำอะไรไปเรื่อยนะ ซึ่ง โอเคโอเคโชคดี เจอเซิร์ฟคนอังกฤษนะ ผมจะได้ไม่ต้องพิมพ์อะไรมาก หัวมันหายไปไหนวะ หัวมันหายไปไหนหัว หัวนะหัว แบบส่วนหัว มันหายไปแล้วว่าหัวโดนแบนแล้วเหรอ เออใช้ร่างอื่นก็ได้ หลายๆคนคงรู้หลายๆคนคงรู้แล้วแหละว่าร่างนี้คือร่างไหน ร่างแขนขาดนั่นแหละแต่ผมไม่มีแขนให้ขาดนะ เดี๋ยวผมจะ บินไปกัน ผมชอบคันนี้เท่ดี โอเค เปลี่ยนล้อหน่อย โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมามาหาอะไรทำไปเรื่อยนะ ก็ก็จะมาเล่นเรือหน่อยเล่นเรือขับรถเล่นเกมอื่นๆนะ ซึ่งก็ เรือก็มีมาใหม่หนึ่งอันนะก็คือเจ้า เรือโจรสลัดนะ เรือโจรสลัด สลัดผัก ก็ เรือโจรสลัดก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่ยิงปืน ขับเรือที่นั่งก็ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้ที่นั่ง ที่นั่งมีน้อยนะเรือคันนี้ ที่ผมนับนับดูแล้วที่นั่งมีประมาณสามสี่อัน ขอนับแป๊บนึงนะ เฮ้ย ขอนับแป๊บนึงนะทุกคนผม อยากรู้ว่าที่นั่งมันมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่งสอง สามสี่ห้า มีห้าที่นั่งนะ สูงสุดที่บรรจุได้ก็น่าจะหกคนห้าคนนะ คือบรรจุได้ทั้ง ลำเลยก็ได้มั้ง แต่แป๊บนึงนะทุกคนผมขอแต่งตัวแป๊บนึงผม จะแต่งตัวนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแต่งตัวเสร็จเลยด้วยกัน แม้แต่มันจะผ่านไปแป๊บเดียวแต่อันนี้ผมแต่งนานจริงๆนะ คือแบบ อาจจะแต่งเป็น อัปเกรด Titan Cameraman เวอร์ชันพังแบบสมบูรณ์ได้มันยากจริงๆนะ อันนี้ผมก็เป็น Titan Clockman นะ มันยากแท้ โอ้อะไรมันจะยากขนาดนั้นนะ อืม โอเค อะไรวะ ใครยิงวะ อะไรของมันวะ ปั๊มปั๊มปั๊มมาดำดำมาดำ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  อันนั้นรถอะไรวะน่ะ รถอะไรวะนั่นน่ะโคตรเท่เลย แท็กซี่มันแท็กซี่ฉบับไหนวะเนี่ย ขึ้นด้วยพี่ แท็กซี่ฉบับใดวะโคตรเท่เลยว่ะ ตุงตุงครับพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บฟรีไหมฟรีด้วย งั้นขอตัดตอนเขาถึงจุดหมายเลยกันนะ นี่คือจุดหมายของเขาแล้วเป็นจุดหมายที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งจุดหมายเขาเป็นยาอ่อนด้วย ผมจะไม่เข้าออก ผมจะไม่เข้าออก ไม่เองห้ามออกห้ามออกที่ขาด ฉลาดวะ โคตรฉลาด เป็นเลยนะผมขอเป็นแอคโตรปั๊บ เนี่ยทุกคนดูดิแอคโตผมปืนหายอะ แอคโตรผมปืนหายไม่รู้เป็นไร ผมต้องใช้ปืนในนี้เอาอะ โอเค save เรียบร้อย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะผมไม่ค่อยอยากทำอะไรละ งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาพูด พูดหลายรอบแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจเนี่ย